สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำ Basic WordPress เบื้องต้นนะครับ ก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ พอเข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็จะเจอแผงควบคุมนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ส่วนของเรื่องนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อใหญ่หลักๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเป็นหัวข้อย่อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสื่อนะครับ เอาไว้ประกอบหัวข้อ แล้วก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้านะครับ หน้าก็สามารถกำหนด หน้า ได้นะครับว่าหน้าไหนเป็นหน้าไหนหรือว่าลิงก์ไปหากันได้นะครับ ความคิดเห็นนะครับ ก็จะคล้ายๆกระทู้นะครับ ต่อไปเป็นรูปลักษณ์นะครับ สามารถโหลดธีมหรือเทมเพลตมาได้นะครับ เอาไว้พัฒนาหน้าเว็บของเรานะครับ ต่อไปปลั๊กอินนะครับ เอาไว้ช่วยอำนวยความสะดวกภายในเว็บนะครับ สามารถเพิ่มลูกเล่นอะไรได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ใช้งานนะครับ สามารถเพิ่มผู้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือนะครับ เอาไว้อำนวยความสะดวกในเว็บครับ สำหรับ Basic WordPress ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ